สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะ วันนี้นะคะเราเอาตัวอย่างเสื้อ เสื้อลายไส้มะตูมนะคะ วันนี้เราทดลองถักเสื้อจากลายเอ่อจาก ด้ายเย็บผ้านะคะ เราทดลองถักเสื้อลายมะตูม เป็นเสื้อโครเชต์นะคะ ลายไส้มะตูมค่ะ คือลายนี้ ลายนี้นะคะ เราใช้ด้ายเย็บผ้าค่ะแบบนี้ เราใช้ด้ายเย็บผ้าแบบนี้สี่หลอดค่ะ สี่หลอดสี่เส้น ถักพร้อมกันสี่เส้นนะคะ สี่หลอด ด้ายตัวนี้นะคะ สีขาว รหัสสีหกศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ เป็นด้ายเย็บผ้าวีนัสวีสปันเบอร์หกสิบค่ะ เราใช้สี่หลอดนะคะ ถักพร้อมกันสี่หลอดก็คือแบบนี้ เรามากอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ กอสี่หลอดสี่เส้นนะคะ แบบนี้ กอสี่หลอดสี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาถักเป็นเสื้อลายไส้มะตูมค่ะ แบบนี้ เสื้อลายไส้มะตูมลายนี้นะคะ เราสอนถักไว้แล้วนะคะ เรามีคลิปสอนเอ่อถักเสร็จตั้งแต่เริ่มต้นจนจบแล้วนะคะ แต่ว่าเราใช้ในคลิปนะคะ เราจะใช้ ในคลิปเราจะใช้เป็นด้าย Summer Soft นะคะ เบอร์สิบหก เบอร์สิบหก เบอร์ยี่สิบ ประมาณนี้คือมี มี มี มีคลิปที่เบอร์สิบหก แล้วก็เบอร์ยี่สิบด้วยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้นะคะเราใช้เป็นด้าย Venus V Spun นะคะ เบอร์หกสิบ สีหกศูนย์หนึ่งศูนย์สีขาวนะคะ เราใช้เป็นเข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ หรือเบอร์สองนะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็มาถักพร้อมกันสี่เส้นแบบนี้ โดยใช้คลิป โดยเราถักตามคลิปนะคะ ที่เราสอนไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลย โดย รอบอก เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูที่ในคลิปได้เลยนะคะ รอบอกเท่าไหร่ขึ้นต้นเท่าไหร่นะคะ เรามี บอกไว้หมดแล้วนะคะ ก็คือจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ แพทเทิร์นเดียวกันกับในคลิปเลยนะคะ ก็คือนี่คือเราถักตามคลิป แพทเทิร์นเดียวกันกับกับคลิปนะคะ เราถักออกมาก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือเราจะถักอกอยู่ที่อยู่ที่อกสี่สิบนะคะ คือถักออกมาแล้วสวยมาก อันนี้คือไม่น่าไม่น่าแตกนะคะ ด้ายไม่น่าแตก เพราะว่าเราถักเราถักด้าย Summer Soft ออกมาก็ประมาณนี้เหมือนกันที่ที่เขาที่เขาเกลียวมาแล้วนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้เกลียวนะคะ เราเรากรอแบบ เส้นแยกกันอยู่แบบนี้ เรากอมาแบบเส้นมันยังแยกกันอยู่แบบนี้ แล้วพอเรามาถักอ่ะมันนุ่มมากค่ะ คือนุ่มมากแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เราว่า สวยมาก คือ อันนี้ ก็แตกนะ แต่ว่าก็ก็สวยค่ะ ก็ไม่แตกจนน่าเกลียด คือสวย ถ้าเทียบกับเราใช้ Summer Soft ก็ประมาณนี้เหมือนกันค่ะ เส้นก็จะแตกประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่า Summer Soft ก็จะร้อน แม่บอกว่าใส่แล้วก็จะร้อนค่ะ เราก็เลยเอ่อพอเจอด้ายนะคะ มีเพื่อนบอกว่า มีเพื่อนๆที่ที่ถัก นะคะ ด้วยกันบอกว่า เอ่อ ตัวด้ายเนี่ย ตัวด้ายเย็บผ้าเนี่ยค่ะ ถักเสื้อแล้วใส่แล้วจะไม่ร้อนแล้วก็เบาใส่สบายด้วยค่ะ เราก็เลยจะถักให้แม่เรานะคะ แบบนี้ ลายไส้มะตูมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถักตามนะคะ ก็ เราเราก็จะมีลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เราจะ ใส่ลิงก์ playlist นะคะ ที่เราถักตั้งแต่เริ่มต้นจนจบไว้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ตามได้นะคะ โดย เปลี่ยนจากด้าย Summer Soft เป็น ด้ายเย็บผ้า วีนัสค่ะ ด้ายเย็บผ้าวีนัสซื้อได้ที่ไหนตามร้านเย็บผ้าทั่วไปนะคะ ตามตามร้านขายอุปกรณ์เย็บผ้า อุปกรณ์งานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครสนใจจะสั่งเรานะคะ ก็เป็นก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เรากอให้แบบนี้กอสี่เส้นให้นะคะ ถ้าเป็นวีนัสนะคะ ก็จะราคาหกสิบบาทค่ะ ราคาหกสิบบาทมาจากหลอดนี้สี่หลอดนะคะ หลอดละสิบห้าบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นนกยูงนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อนกยูงแบบนี้นะคะ ถ้าสี่หลอดแบบนี้นะคะ กอเสร็จแล้วแบบนี้ก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะ สามารถ สามารถสั่งซื้อได้ที่ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ariya สองศูนย์หนึ่งสอง นะคะทุกคน แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ariya สองศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าใครสะดวกซื้อ ที่ร้านเย็บผ้าร้านใกล้บ้านนะคะ ก็ สีนี้ถ้าเป็นสีนี้นะคะ จะเป็น หกศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ถ้าเป็นสีขาว off white อืม สีขาว off white นะคะ จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็จะสีนวลกว่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวโบ๊ะเลย ขาวฟอกนะคะ ขาวเหมือนเสื้อนักเรียน แล้ว อืม ที่มีเพื่อนเคยถามมานะคะว่าสีขาวเนี่ยจะหมองไหม ถ้าอีกสักพักหนึ่งจะหมองไหม เอ่อ หลายคนนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ยืนยันว่าไม่หมองนะคะ จากที่ จากที่หลายคนได้ใช้แล้วนะคะ ไม่หมองนะคะ ไม่หมองเหมือนด้ายซัมเมอร์ที่เราใช้ถัก เพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่า เอ่อ เขาเป็นช่างเย็บผ้าเนาะ แล้วทีนี้เขาก็เย็บ เย็บกับเสื้อนักเรียน แล้วทีนี้เสื้อนักเรียนอะหมองไปแล้ว แต่ว่าด้ายที่เขาเย็บอะมันยังขาวอยู่ มันยัง มันยัง มันยังขาวเหมือนเดิม คือมันไม่หมองตามเสื้อนักเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมีเพื่อนนะคะ มีเพื่อน เพื่อน เพื่อนคนหนึ่งนะคะ เพื่อนที่รักคนหนึ่งนะคะ ก็ ก็บอก ก็ ก็เตือนมาเหมือนกันว่าเขาเคยถักเสื้อจากด้ายเย็บผ้านะคะ ซึ่งยี่ห้ออะไรไม่รู้นะคะ ซึ่งเขาถักแล้ว พอเขา เขา เขาถักอ่ะ คือสวยงามเลย สวยงามแบบที่เราถักแบบนี้เลย แต่พอ แต่พอถักเสร็จแล้ว แล้วเขาไป แล้วเขาไปซักค่ะ ไปซัก ไปซัก ไปซักธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไม้แขวนเสื้อ มันก็เลยทำให้เสื้อเขาอะยืดค่ะ ยืด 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 ยืดเลย ยืดยาน ยืดยานเป็นอีกไซส์หนึ่งเลยประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เอ่อ เขาบอกว่าของเขายี่ห้ออะไรไม่รู้ อ่ะ เราก็เลยใช้ เราก็เลยเอาเสื้อที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เป็นเสื้อตัวนี้ นี่นะคะ เสื้อตัวนี้ที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เลยไปลองซักดูค่ะ เสื้อตัวนี้คือลายที่แบบที่สามนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาไปลองซักดู อันนี้คือสี off white นะคะทุกคน สี off white จะรหัสสี หกศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ อันนี้ หกศูนย์หนึ่งสอง สีก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ อ่ะ เราก็เอาเสื้อตัวนี้ค่ะ เอาเสื้อตัวนี้ของเราไปซักดูแล้วนะคะ ซักแล้ว แล้วเราก็ลองใช้ไม้แขวนเสื้อแบบที่เพื่อนบอกเลยค่ะ ก็คือแขวน แขวนเลย ซักธรรมดานะคะ เราซักธรรมดา ซักมือธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้ไม้แขวนเสื้อแขวนเลยค่ะ แล้วก็ สรุปว่าของเราไม่ ไม่ ไม่ยืดนะคะ ไม่ยืดไม่ย้วย ไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ ก็เท่ากับว่าด้ายวีนัทวีสปันนะคะ ด้ายวีนัทวีสปัน ไม่ยืดไม่ย้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรา กำลัง ทดลองด้ายนกยูงตัวนี้นะคะ เพราะว่า วีนัส วีนัสตัวนี้ วีนัส วีนัสเบอร์หกสิบ สี วีนัสเบอร์หกสิบนะคะ ไม่ยืดไม่ย้วย ทดลองแล้ว แล้วก็สีไม่ตกเนาะ เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าสีไม่ตกแน่นอน ไม่หดไม่ตก ค่ะ แต่ว่านกยูงเรายังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราต้องทดลองก่อนนะคะทุกคน นกยูงเนี่ยคือราคาจะถูกกว่า ก็คือถ้าเป็นถ้ากอเป็นก้อนแบบนี้แล้ว ถ้ากอเป็นก้อนแบบนี้แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่สี่สิบบาทก็ ตั้งยี่สิบบาทเนาะ <coughs> ตัวนี้ถ้ากอก็หกสิบบาทค่ะ ถ้ายังไม่กอก็สิบห้าบาทกับสิบบาท ค่ะ แบบนี้ ถ้าถ้าที่บ้านใครมีร้านขายด้ายอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อมาแล้วก็มาถักได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลิงก์ตัวเสื้อลายไส้มะตูมนะคะ ลายนี้นะคะไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้มาแล้วก็มาถักลองดูนะคะ ก็จะได้เสื้อสวยๆใส่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มมาแต่แบบว่ารู้สึกสวยมากเลยค่ะ ก็เลย ไม่ได้ละ ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ กำลังถักอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าแบบได้เพิ่มมากขึ้นก็จะมาให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน ได้ จะใช้ได้ไปเท่าไหร่ ตัวตัวเสื้อจะขนาดแค่ไหนแล้ว แล้วก็ จะใส่สบายไหมนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันอีกทีนึง แต่เรามั่นใจว่าใส่สบายแน่นอนค่ะ แล้วก็สวยแน่นอนค่ะ เพราะว่าแค่นี้เราก็มั่นใจแล้วค่ะว่าสวย แล้วก็เลยต้องเอามาโชว์ให้ทุกคนดูว่า เราเอาด้ายเย็บผ้ามาถักเสื้อลายไส้มะตูมที่เราเคยถักจากด้าย Summer Soft ด้าย Summer Soft นี่คือถักแล้วสวยมากค่ะ แต่ว่าด้ายอันเนี้ยเรารู้สึกว่าด้ายด้ายเย็บผ้าเนี่ย เรารู้สึกว่าถักออกมาแล้วสวยกว่าอีกค่ะ <laughs> สวยกว่าอีกนะ แล้วก็เบาด้วยค่ะ เบาแล้วก็ ไม่ร้อน ก็น่าจะดีก็น่าจะดีกว่าค่ะ ก็เลยเอามาเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าสามารถที่จะถักได้แบบนี้ แล้วก็ถักไม่ยากด้วยค่ะ ถักให้สวย ได้ด้วยดูสิคะสวยไหมน่าจะสวยเนาะสวยสวย เราถักเรายังรู้สึกว่าสวยมากเลย เนี่ยค่ะ ทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ถักตามได้เลยนะคะ ใช้ด้ายเย็บผ้าค่ะ Venus V Spun ค่ะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็วันนี้ก็ แค่นี้แหละเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ